สวัสดีครับ วันนี้ Modify ink สาขาพัทยา มาเสนอรีวิว วิธีการซ่อม ปรินเตอร์เลเซอร์ Hp LaserJet P1102 นะครับ อาการก็คือปริ้นไปแล้ว ดึงกระดาษขึ้นมาติดคาอยู่ครึ่งหนึ่ง อันนี้ทางร้านของเราทำการรื้อแล้วนะครับ คือโครงนอกมาเรียบร้อยแล้ว มาดูครับว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ เราก็ถอดโทนเนอร์ออกก่อน นี่ครับกระดาษติดลักษณะนี้ ขั้นแรกเลยก็จะมีถอด ตัวนี้ครับ เมนบอร์ด USB ออกก่อนนะครับ ถอดออกก่อนแล้วจะเจอสายไฟ นี่เราก็ดึงออก แล้วก็ถอดน็อตนะครับผม ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ ตรงนี้หนึ่งตัว นี่หนึ่งตัวนะครับสามตัว แล้วก็ปลดปลั๊กสายไฟออกครับ เราก็จะดึงชุดความร้อนของมันออกมาได้นะครับ ดึงออกมาเสร็จ แล้วก็มาดู โอ้มันติดลักษณะนี้ มันก็จะมีน็อตอยู่สองตัวนะครับ ตรงชุดความร้อนเนี่ย แล้วก็ถอดน็อตออกนะครับ เปิดออกมาดู นี่ครับผม เราจะเจอสาเหตุที่กระดาษมาติดครึ่งหนึ่ง เป็นเพราะฟิล์มขาดนะครับผม แล้วก็ทำการเปลี่ยนฟิล์มกันนะครับผม แล้วเดี๋ยวมาดูวิดีโอชุดที่สองนะครับ ว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับผม ครับผมวันนี้มาดูต่อจากคลิปแรกนะครับคลิปที่สองตัวปัญหาที่ทำให้เกิดอาการกระดาษติดปริ้นมาแล้วติดอยู่ครึ่งแผ่นนะครับผม จะเป็นที่ฟิล์มชุดความร้อนหรือชุดฮีเตอร์เนี่ยครับผมของเลเซอร์ อันนี้เรามาดูวิธีการ test นะครับ test manual โดยไม่ต้องต่อคอมพิวเตอร์ไม่ต้องลง driver นะครับว่า test ยังไง ให้ปิดเปิดฝา9ทีนะครับครับผม test ออกมาเรียบร้อยนะครับผม 100%นะครับ ไม่มีรอย ไม่มีกระดาษติดนะครับผม สำหรับเพื่อนๆหรือว่าลูกค้าท่านใดนะครับ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเครื่องปริ้นเลเซอร์หรือ inkjet นะครับผม ทางร้านของเรารับซ่อมทุกรุ่นนะครับ ทุกยี่ห้อ ทุกอาการนะครับผม ฝากด้วยนะครับผมสำหรับModify ink ทุกสาขานะครับ รับซ่อม อันนี้เป็นผลงานของ Modify ink สาขาพัทยาใต้นะครับผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ